ฮัลโหลทุกคน อยู่กับมิ้นท์แล้วก็ก๊อฟอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะพวกเราทั้งคู่จะพาทุกคนไปกิน King Crab ซึ่งมันคือปูอะไรจ๊ะก๊อฟ
ปูอลาสก้า
ใช่ มันคือปูที่ตัวใหญ่มาก เป็นปูที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือเปล่า ปูอลาสก้าเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อมันจะอยู่ตรงกล้ามนะคะ แต่วันนี้มินจะพาทุกคนไปกินที่โรงแรม novotel เพลินจิตกัน ซึ่งคลิปนี้นะคะขอบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าก๊อฟเนี่ยจะโชว์ skill การแกะปูแล้วก็การกินปูขั้นเทพนะคะ กินยังไงให้มันได้เยอะที่สุดนะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมเลยจ้า ถึงแล้วค่ะทุกคน โหก๊อฟเก่งมากเลยอะภายในไม่กี่วินาทีสามารถทำให้เรามาถึงโรงแรมได้
วับมา
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปที่ห้องอาหารเดอะสแควร์ชั้น 8 เลยนะคะ ไปเลย นี่ทุกคนคือน้องปูที่เราจะมากินวันนี้นะจ๊ะ เขาบอกว่าเนื้อมันจะอยู่ส่วนตรงนี้นี่นี่นี่เยอะมาก ตรงตัวไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวก๊อฟจะโชว์กิน 10 กิโล โอเคปะ
อืม
กินให้หมดนะ 10 กิโล
หมดชัวร์
นี่ทุกคน King Crab ปูอลาสก้าของเราเองนะคะ วันนี้ มินจะ present การกินปูอย่างเดียวเลยนะ ส่วนรายละเอียดอันอื่นเนี่ย มินเคยมาถ่ายที่โรงแรมนี้แล้ว เดี๋ยวทุกคนไปดูคลิปอันก่อนนะคะ เดี๋ยวมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ จะบอกว่าปูอลาสก้าเนี่ย เนื้อมันจะมีเยอะมากตรงส่วนกล้ามมันนี่ทุกคน แต่ว่าส่วนที่เนื้อหวานและเด้งแล้วก็ เยอะที่สุดเนี่ย มันจะเป็นเหมือนข้อต่อระหว่างตรงกล้ามกับตรงข้างลำตัวมันนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยทุกคนตรงเนี้ยทีเด็ดแล้วเนื้อมันก็หวานมาก มันจะมีไม่ค่อยเยอะมากนะ ถ้าสมมุติทุกคนเห็นเนี่ยรีบคว้าเลยนะ เดี๋ยวก๊อฟจะมาสอนทุกคนนะ ถึงวิธีการแกะปูขั้นเทพ
เนี่ยเราหาตรงส่วนที่มันเป็นขาวๆเนี่ยมันจะอ่อนๆ แล้วเราก็ตัดมันลงไปเลย ตัดสองด้านก็ได้ง่ายๆ อย่างนี้ กล้ามมันจะไม่แข็งมาก ก็ มานี่
โอ้ซูมหน่อยซูมหน่อย ดูเนื้อเห็นไหมมันก็จะสวยๆแบบนี้แกะออกมามันจะไม่เละคือที่นี่เขาจะมีกรรไกรให้เรานะทุกคนเนี่ยขอดูกรรไกรหน่อย กรรไกรเนี่ยสำหรับไว้แกะปูโดยเฉพาะ อันนี้ข้างตรงข้างล่างมันเป็นที่บีบกล้ามให้มันแตกหรือเปล่าเนี่ย
แต่ถ้าใช้วิธีเนี้ยไม่ต้องบีบก้งบีบกล้ามอะไรมันตัดแบบตามตรงเนี้ยไปเลย ชึบชึบบนล่างเงี้ย เปิดง่ายๆสบาย
ไหนตัดใหม่ดิ
นะลองอีกอันหนึ่ง นี่เอาดูส่วนที่มันเป็นกล้ามว่า กล้ามก็ตรงนี้
เอ้ยมันตัดง่ายนะเนี่ย กรรไกรเขาต้องคมมากๆเลยอะ ไม่แต่ไอตรงเนี้ยมันตัดง่ายเว้ยแต่ไอตรงที่มันเป็นที่หนีบๆกล้ามมันอะมันจะแข็งหน่อยปะ
อืมนี่
เห็นไหมเนี่ยมันยังไม่ค่อยออกตรงนั้นอะ
แล้วก็ เอาตรงนี้อีกหน่อย
โอ้ย <laughs> กระเด็นกระดอนจ้า
นี่
อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันจะแกะยากกว่าส่วนที่มันเป็นแบบเนี้ยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเนื้อมันก็จะเต็มๆเหมือนกัน มันจะแน่นแน่นกว่าตรงนั้น
ถ้าทุกคนตักเอาส่วนที่เป็นกล้ามอันนี้มาคือว่าเปลือกมันจะหนากว่าเนี่ยไอ้กล้ามเนี้ยไม่เอานะคะไม่แนะนำให้กินให้ทุกคนตักที่มันเป็นแบบนี้มานะ อันเนี้ยเห็นไหม ความหนาของเปลือกมันจะบางกว่าเราจะกินได้เยอะกว่าแล้วก็ใช้เวลาได้น้อยกว่านะจ๊ะ นี่ทุกคนเนื้อปูที่ก๊อฟแกะออกมาแล้วนะคะดูสิเนื้อมันแบบ ดูเด้งๆจิ้มให้ดู นี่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  เห็นไหมเอ่ย เนี่ยชิ้นใหญ่มากเลยแกะออกมาจากกล้ามมันอะ หวานมากๆชอบกินส่วนที่มันเป็น ระหว่างกล้ามกับลำตัวมัน สุดยอด ทุกคน เนี่ย น่ากินมากอะตรงกล้ามมันอะมันดูเนื้อ
อยากกินแล้วนะ
กระดึบกระดึบ <laughs> อันนี้เวลาผ่านไปเรากินเป็น3 กิโลนะ นี่คือสภาพซากปูนะจ๊ะเต็มโต๊ะเลย ก็แกะไปแบบ แกะแป๊บเดียวได้เยอะขนาดนี้อ่ะ ลองกินดิ แซ่บเด้อ ต้องมีคำว่าอือหือทุกคำนะจ๊ะ เฉียบอีกแล้วตลอดเวลาเลยก็โอ้ยแกะออกมา โอ้โหเนื้อเป็นตอนๆเลย
มันปลาร้าปะ
ไม่ใช่หรอเรียกผิดเหรอ เดี๋ยวมิ้นขอลองแกะปูดูบ้าง มาดูซิว่าผู้หญิงจะแกะปูได้หรือเปล่า แบบไม่ต้องให้ผู้ชายบริการอย่างเดียวนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวลองหน่อยนะ เอาตรงขาวๆเนาะ
อืม
เฮ้ยกรรไกรเขาโคตรคมอ่ะ เฮ้ยแต่มันมีอุปสรรคตรงไอ้น้ำๆมันเนี่ยมันตำมือ ตำมือ ได้ไหมจะได้ไหมเฮ้ยได้อยู่ ทุกคน
ค่อยๆแงะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ก็ทำได้นะจ๊ะ
โอ้ยอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เห็นไหม ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปในการแกะปูสำหรับผู้หญิงนะจ๊ะเพียงแค่คุณมีกรรไกรเท่านั้นคุณก็ทิ้งผู้ชายไปได้เลย
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรไปสั่งปลาแซลมอนมาแป๊บเดียว อือหือเปลือกคือวันนั้นคือ อือหือแกะเนื้อได้เยอะขนาดนี้แล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว สุดยอด โอ้ยเนื้อเยอะมาก นี่กินไปกี่กิโลแล้วเนี่ย
สัก10 โลพอ
โอ้โห10 โลพอวันนี้ ก็คือน้ำหนักเราจะเพิ่มอีก10 กิโลถูกปะ เดี๋ยวก่อนก่อนที่น้ำหนักจะเพิ่มเนี่ยคอเลสเตอรอลเราจะเพิ่มไหมวะ
เนื้อปูไขมันน้อย
อ๋อปูไขมันน้อยสำหรับอ๋อ
ตรงเนื้อนะ
คือใครที่จะลดน้ำหนักเนี่ยคือปูเนี่ยเป็นอาหารลดน้ำหนักถูกไหมเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักถูกปะ แต่ทุกคนก๊อฟ confirm นะก็บอกว่า <laughs> ปูเป็นอาหารสำหรับคนลดน้ำหนักปูไม่มีคอเลสเตอรอลปูไม่อ้วนใช่ไหม ถ้าใครกินแล้วคอเลสเตอรอลเยอะนะคะก็จำหน้า daddy ไว้นะแล้วก็มาจัดการกันเอาเองนะจ๊ะก๊อฟทำไมบนโต๊ะก๊อฟเศษอะไรกระจุยกระจายเต็มไปหมดเลยวะ
มันเป็นสมรภูมิรบ นี่ฝีมือเราแกะ
เราก็แกะก็แกะคนเดียวที่ไหนอะ แกะจนตาเหล่เลย
อันนี้จริงๆมันหวานแล้วนะไม่ต้องจิ้มก็ได้ รสชาติปูเน้นๆเต็มๆไม่ต้องจิ้มก็อร่อยไปอีกแบบ ทำไมเยอะจัง
กำลังตัดอยู่ชิ้นหนึ่งเชฟเอามาเทใหม่พอดีจ้าแล้วขอบอกว่าเชฟเอาส่วนนี้มาเยอะมากดูดิเดี๋ยวแหกเลยเดี๋ยว ดูดิ
นี่อันนี้ก็ดี
ใช่ใช่แต่เราชอบแบบเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยขาวมากดูดิเราเอามาเยอะมาก เขาจะด่าเราไหม เดี๋ยวเชฟก็มาเติมใหม่นะ
เขาไม่ได้ด่าเขาหมั่นไส้อยู่ตรงข้างๆเนี่ยตรงเนี้ยตรง ข้อต่อมันอ่ะมัน
อ่ะฮะ
จะแกะยากหน่อยแต่ว่าเนื้อมันก็เยอะเนื้อมันก็แน่นเหมือนกัน
เฮ้ยแต่เราว่าไอ้ตรงเนี้ยแหละ เนื้อมันจะเยอะกว่าตรงที่เป็นกล้าม เรารู้สึกว่ามันช่วงตรงเนี้ยทุกคนมันเป็นเนื้อที่อยู่ตรงตัวมันอันนี้คือตัวอันนี้คือกล้ามอะไรประมาณเนี้ยมันจะเลยได้เนื้อเยอะกว่าตรงที่เป็นกล้ามปกติโอ้ นี่เห็นไหมเนื้อมันเยอะมาก กินโชว์
น่ากัดมากเลย
อะไรนะกันปูหรือเรานะกัน
ปูอันนั้นน่าถีบ
<laughs> เนื้อทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยทุกคนแล้วไงเราใช้มือเหรอ มาถึงขั้นนี้แล้ว เฮ้ยทุกคนจะด่าเราไหม ทุกคนจะด่าเราไหมเราถึงขั้นนี้แล้วอ่ะ ใช้มือนะใช้มือนะ
ใช้มือเถอะ อืม เป็นอะไร
ไปกินให้ฉ่ำปอดไปเลย เนื้อปูยั่วๆจ้า ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ส่วนรายละเอียดอาหารเนี่ยมิ้นเคยมาที่โรงแรมนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะแปะลิงก์คลิปเก่าไว้ให้นะว่าที่เนี่ยเปิดปิดกี่โมงราคาหัวละเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ในคลิปนั้นเนี่ยมีส่วนลด 50% พิเศษเลยสำหรับคนที่กดติดตามช่อง Melodymint นะคะ ถ้าใครไม่ได้กดก็รีบกดนะคะ จะได้ส่วนลด 50% นะคะ ในการทานอาหารบุฟเฟ่ต์ปูไปด้วย
ฮะ ไปแล้วเหรอ
ไปได้แล้วกลับบ้านได้แล้วเกรงใจคนอื่นเขาปูก็จะหมดแล้วไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
หาย